สิ่งทุกอย่างที่ไอ้สมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรง
แห้งมี
ทั้งแข็งทั้งแรง
เพลงแบบนี้มาได้ครับเดี๋ยวพี่อย่าเตะหัวเจ้าถ้าแทงมาพี่ Happy birthday to you
โอ้ยบอกเบาไหม
วันนี้วันดีละวันดีป้องจางละปีน้องนายจ่ามาม่วนกันตั้งหลายมาลุมมาตอมโอ้ยพรโจกใจละขอคือได้โจกใหญ่มีเงินหลายหลายแสนขอฮือพยาธิโรคภัยไก่ตัวกึดไออย่างฮือได้ชัวละการงานก้าวไก่ขอฮือมีคนหักบอกว่าจะไปตั้งไหนเทวดาโอ้ยใจละ Happy birthday เฮ้ละ Happy birthday สตางค์ละมีในมาเสียกีตาละสักหน่อยละปีเก้านายต้อยละแบงปันละตุกตาอันปีใจดีละแบงร้อยนายจากห้าสิบของข้าละเก็บกระเป๋าไป
ว้า ย
พี่แก้วน้องแก้วละปีแก้วนายตัวกระใจแล้วเสื้อตัวแล้วกูจะเก็บอย่างได้ เสียคนข้างๆหมด สตางค์ละแบงละไข่เก็บขอฮือโดนละขอฮือได้ละปนโพลละขอฮือได้ละเป็นละตีขอฮือได้กำละขอฮือได้จด ขอได้ของดีฮือจด สอง มันตึงบักกับมันมันตึงละบักกับละตึงใครได้ สักกาม จะลาก่อนแล้วละปีแก้วนายตัวเล่นกันฮือได้ชัวละม่วนกันนะฮือได้ใจ วันนี้น้องนี้ละครูเบลสะบัดใจละขอลาไก่ไก่ขอลาไปแล้วกีตาร์จะเก็บกีตาร์ละจะลาปีเจ้านายจะจะไปเงี้ย แล้ว เออละน้อยน้อย ละเนอรวยรวยรวยขอไอ้ใจเป็นคนรวยรวยปีนั้นขอได้ถูกหวยปีนั้นขอได้ถูกหวยแบงค์ร้อยกล่องกวยกระใจมาเว้ย เนอ